สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ขุนแผนนะคะ จากเพจ English by KPKP นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเพจของเรามียอด followers ทั้งหมด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด followers แล้ว เลขสวยมาก
เลขสวยมาก
พี่ก็เลยคิดว่าอยากมีกิจกรรมให้น้องๆได้ร่วมสนุกกันนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมติวฟรี เจ็ดวัน เจ็ดเรื่อง
ติวฟรี เจ็ดวัน เจ็ดเรื่อง
โดยให้น้องๆ คอมเมนต์เรื่องที่อยากจะเรียน หรือสิ่งที่น้องอยากจะติวคนละหนึ่งเรื่อง พร้อมกับแจ้งชื่อ แล้วก็ระดับชั้นที่น้องเรียนอยู่ จากนั้นน้องกดไลค์เพจแล้วก็กดแชร์เพจไปยังหน้าวอลของตัวเองนะคะ ย้ำว่าการติวครั้งนี้ฟรี ฟรี ฟรี แล้วก็ฟรี แม้ว่าเราจะโดนกักตัวอยู่บ้าน แต่ความรู้เราต้องไม่โดนกักนะคะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ